ครับ เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ กับผมนายไตรรัตน์ วิริยะศิริกุล รองเลขาธิการ รักษาการแทนเลขาธิการกสทช ขออนุญาตท่านประธาน รายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช และสำนักงานกสทช ในด้านการบริหารคลื่นความถี่ การกำกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคม และกิจการดาวเทียมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาต่อที่ประชุมวุฒิสภา โดยมีผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในด้านต่างๆ สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารคลื่นความถี่ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการจัดสรรคลื่นความถี่ย่าน สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ เพื่อนำมาใช้ในการประมูลคลื่นความถี่ ห้าจี โดยศึกษาวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการปรับปรุงการใช้คลื่นความถี่ย่าน สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ เพื่อให้สอดคล้องกับข้อตกลงระหว่างประเทศ ที่ประเทศไทยได้ผูกพันไว้ในตารางกำหนดคลื่นความถี่แห่งชาติ และได้จัดทำร่างหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาต และการกำกับดูแลความถี่ย่าน สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไว้รองรับ หนึ่งจุดสอง ได้ดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมในการตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และการกำกับดูแลการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมฉบับที่ สาม พศ สองห้าหกสอง โดยได้พัฒนาหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับจำนวน สี่ ฉบับ ได้แก่ หนึ่ง ปรับปรุงประกาศกสช.เรื่องแผนแม่บทกิจการบริหารคลื่นความถี่ พศ สองห้าหกสอง สอง จัดทำประกาศกสช.เรื่องคลื่นความถี่ที่อนุญาตให้ใช้โดยวิธีการอื่นนอกเหนือจากการประมูล สาม จัดทำประกาศกสช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการโอนใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ สี่ จัดทำประกาศกสช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการขออนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ หรือกิจการโทรคมนาคมเพิ่มเติมจากการประกอบกิจการที่ได้รับอนุญาต โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกสทช.ได้ดำเนินการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และการกำกับดูแลการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมฉบับที่ สาม พศ สองห้าหกสอง เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว และสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาตรวจแก้ไขแล้วเสร็จ ขณะนี้อยู่ระหว่างการนำลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา สอง ด้านการกำกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคม และกิจการดาวเทียมสื่อสาร รวมทั้งการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ห้าจี ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ได้จัดประมูลคลื่น ห้าจี ในย่าน เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสามารถสร้างรายได้เข้ารัฐได้ถึง หนึ่งแสนห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท และได้เปิดบริการ ห้าจี อย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ซึ่งเทคโนโลยี ห้าจี นี้จะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ลดต้นทุนการผลิตทั้งในด้านอุตสาหกรรมและการเกษตร ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการด้านการศึกษา การสาธารณสุข ผ่านบริการทางไกลเป็นต้น และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีของโลก รวมทั้งได้ส่งเสริมสนับสนุนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ห้าจี โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ดำเนินโครงการนำร่องเพื่อต่อยอดการใช้ประโยชน์ ห้าจี ของประเทศไทยในระยะสั้น คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ดำเนินโครงการนำร่องโรงพยาบาลอัจฉริยะ พัฒนาต้นแบบการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ห้าจี และ Critical Technology ในโรงพยาบาลศิริราชเป็นแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อพัฒนาบริการสาธารณสุขในรูปแบบใหม่ และยกระดับการแพทย์ไทยสู่ยุค ห้าจี เป็นต้น สองจุดสอง ได้ออกประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้ช่องสัญญาณดาวเทียมต่างชาติในการให้บริการในประเทศไทย และได้ออกประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียม เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านวิธีการให้สิทธิ์ในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมจากระบบสัมปทานเป็นระบบการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ สองจุดสาม ได้ออกประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมในลักษณะจัดชุด โดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยสามารถเปลี่ยนผ่านธุรกิจดาวเทียมจากระบบสัมปทานมาสู่ระบบอนุญาตได้อย่างเป็นรูปธรรม ได้ก่อนที่จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเป็นการประมูลคลื่นความถี่ที่ใช้ในการประกอบกิจการดาวเทียมครั้งแรกของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมีผู้ยื่นขอรับอนุญาตเพียงรายเดียว อาจไม่ทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีเป็นธรรมในการประมูลที่ประชุมกสทช.ครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงได้มีมติยกเลิกการประมูลดังกล่าว สองจุดสี่ ได้ดำเนินการสนับสนุนขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ให้ครอบคลุมโดยดำเนินโครงการจัดให้มี โทรศัพท์เคลื่อนที่และบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ชายขอบ เพื่อขยายโครงข่ายสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ และบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ครอบคลุม สามพันเก้าร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน และโครงการจัดให้มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกล เพื่อขยายโครงข่ายให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุม หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้ทั้งสองโครงการ มีความก้าวหน้าในการดำเนินการร้อยละร้อย ส่งผลให้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม ในมิติเชิงพื้นที่และเชิงสังคม อาจจะนำมาซึ่งการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้ สองจุดห้า การจัดระเบียบสายสื่อสารและการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน ซึ่งกสทช.ได้ร่วมกับการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กรุงเทพมหานคร ผู้ประกอบกิจการด้านโทรคมนาคม จัดทำแผนการจัดระเบียบ สายสื่อสารพศสองห้าหกสามถึงสองห้าหกสี่ โดยแบ่งเป็นสองพื้นที่ได้แก่ ในเขตพื้นที่การไฟฟ้านครหลวงจำนวน หกสิบเก้า เส้นทาง ระยะทางรวม เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร และในเขตพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวน สามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เส้นทาง ระยะทางรวม เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ในปี สองห้าหกสาม ได้จัดระเบียบสายสื่อสารในเส้นทางนำร่องของการไฟฟ้านครหลวงแล้วเสร็จจำนวน แปด เส้นทาง ระยะทางรวม หกสิบเก้าจุดแปด กิโลเมตร และจัดระเบียบสายสื่อสารในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วเสร็จ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เส้นทาง ส่วนนำการสายสื่อสารลงใต้ดินนั้น ได้ร่วมกับผู้ประกอบกิจการดำเนินการและเสร็จจำนวน สาม เส้นทางหลัก ระยะทางรวม สามสิบสี่จุดสี่สี่ กิโลเมตร ได้แก่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะทาง แปด กิโลเมตร ในพื้นที่ต่างจังหวัดอีก ยี่สิบหก กิโลเมตร สองจุดหก ได้ปรับปรุงโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล คลื่นความถี่ย่าน เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วเสร็จ ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว สองจุดเจ็ด ได้อนุมัติให้กระทรวงศึกษาธิการทดลองออกอากาศช่องรายการเพื่อการศึกษาผ่านช่องทีวีดิจิทัลจำนวน สิบเจ็ด ช่อง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้ารับชมช่องทีวีดิจิทัลเพื่อการศึกษาเป็นต้น สาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้อนุมัติจัดสรรเงินกองทุน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุนประเภทต่างๆจำนวน แปดสิบสอง โครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น หกพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเศษ ซึ่งรายละเอียดของโครงการต่างๆ ปรากฏอยู่ในรายงานที่ได้นำเสนอต่อท่านสมาชิกวุฒิสภาแล้ว สี่ ด้านการสนับสนุนนโยบายและมาตรการของรัฐบาล ในการดำเนินการป้องกันควบคุมแก้ไขปัญหา และบรรเทาผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า ซึ่งเรื่องนี้ กสทช มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน และให้ความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้ประเทศผ่านวิกฤตไปด้วยกัน โดยได้ดำเนินการต่างๆดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนในขณะที่ต้องมีการทำงานที่บ้าน work from home เพื่อการรักษาระยะห่างทางสังคม โดยกำชับให้ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ และให้ผู้บริการอินเทอร์เน็ตทุกราย ดูแลคุณภาพสัญญาณ การให้บริการให้ใช้งานได้ดี ไม่สะดุด รวมทั้งสนับสนุนการใช้งานอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์เคลื่อนที่เพิ่ม สิบ กิก และสนับสนุนการเพิ่มความเร็วการใช้งานบริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ประจำที่เป็น หนึ่งร้อย เมกะบิต per second โดยที่ประชาชนไม่เสียค่าใช้จ่าย สี่จุดสอง ได้อนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เพื่อสนับสนุนสถานพยาบาลของรัฐ และโรงพยาบาลภาคสนามของรัฐที่จัดตั้งขึ้น เพื่อต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังขาดอุปกรณ์ เครื่องมือแพทย์ หน้ากากอนามัย อุปกรณ์หาเชื้อ รวมทั้งจัดทำแอปพลิเคชัน เพื่อความสะดวกให้กับประชาชน ทั้งนี้มีสถานพยาบาลของรัฐ และโรงพยาบาลภาคสนามของรัฐ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสอง แห่ง และในสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ซึ่งรุนแรงอยู่ในขณะนี้ในปี สองพันสิบสี่ กสทช.ได้มีการดำเนินงานเพื่อให้มีการสนับสนุนนโยบาย และบรรเทาผลกระทบจากโรคโควิด เชื้อไวรัสโคโรนาอีก อาทิ ออกมาตรการสนับสนุนการจัดให้มีบริการโทรคมนาคม อุปกรณ์สื่อสาร และอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อรองรับการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สำหรับโรงพยาบาลสนาม เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ในการป้องกันและควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคในกรอบวงเงินทั้งสิ้น สองร้อย ล้านบาท อนุมัติเลขหมาย หนึ่งห้าหนึ่งหก ให้กรุงเทพมหานคร เพื่อให้ประชาชนติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจองฉีดวัคซีน กับไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ระบบจองฉีดวัคซีนโควิดสำหรับกรุงเทพโดย call center หนึ่งห้าหนึ่งหก ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่รวม สี่ร้อยห้าสิบ คู่สาย เพื่อตอบคำถามเกี่ยวกับการลงทะเบียนฉีดวัคซีน จุดบริการฉีดวัคซีน หรือเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน มีการออกมาตรการช่วยเหลือและสนับสนุนภาครัฐ และประชาชนเพิ่มเติมเพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อสนับสนุนทางการศึกษา การเรียนการสอน ด้านการสาธารณสุข รวมทั้งร่วมดูแลป้องกัน แจ้งเตือน และช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ได้แก่ สนับสนุนการจัดให้มีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสำหรับนักเรียนที่มีการเรียนการสอนออนไลน์ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท สนับสนุนให้ประชาชนใช้บริการเลขหมายโทรศัพท์แบบสั้นสี่หลักโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สนับสนุนระบบสื่อสารและบริการโทรคมนาคม สำหรับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย สนับสนุนการส่งข้อความสั้นหรือ เอส เอ็ม เอส ของหน่วยงานภาครัฐในการแจ้งประชาชนเกี่ยวกับวัคซีนการรักษาและมาตรการที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ห้า ด้านการบริหารองค์กร ห้าจุดหนึ่ง การยกระดับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน Integrity and Transparency Assessment หรือที่เราเรียกว่า ไอ ที เอ นะครับ กสทช.ได้กำหนดเป็นนโยบายการยกระดับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานกสทช.จากปี สองพันสิบสอง ที่ได้รับการประเมินในระดับ A ด้วยคะแนน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง เพื่อไปสู่ระดับ ดับเบิล เอ โดยในปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบสี่ สำนักงานกสทช.ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐในระดับ ดับเบิล เอ ด้วยคะแนน เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า และ เก้าสิบหกจุดหกศูนย์ ตามลำดับ ซึ่งถือเป็น สอง ปีติดต่อกันที่ได้จัดที่ได้รับจัดอันดับ ดับเบิล เอ โดยกสทช.และสำนักงานกสทช.จะยังคงรักษามาตรฐานการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสอย่างยั่งยืนต่อไป ห้าจุดสอง ในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมา สำนักงานกสทช.ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นหน่วยงานของรัฐ ได้รับรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี สองพันสิบสาม เป็นอันดับที่ หก จาก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก หน่วยงานของรัฐที่ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล โดยมีการปรับเปลี่ยนเป็นองค์กรดิจิทัลระดับสูง เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆ โดยจะมุ่งพัฒนาให้ดีขึ้นในปี สองพันสิบสี่ นี้ด้วย ก่อนที่จะจบรายงานกับผมขอเรียนเพิ่มเติมเรื่องการดำเนินงานการจัดปัญหา เอส เอ็ม เอส ของสำนักงานกสทช.มิได้นิ่งนอนใจต่อปัญหาดังกล่าว ขณะนี้ได้ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและผู้ประกอบการกิจการโทรคมนาคมในการจัดการปัญหา เอส เอ็ม เอส และโทรศัพท์หลอกลวง เว็บพนันออนไลน์ หรือลามกอนาจาร โดยได้เร่งตรวจสอบและมีการกำกับดูแลอย่างเคร่งครัด พร้อมจะดำเนินการตามกฎหมายและดำเนินคดีเอาผิดกับมิจฉาชีพต่อไปเพื่อคุ้มครองผู้ใช้บริการด้านโทรคมนาคม ท่านประธานที่เคารพครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของสภาแห่งนี้ ผมขออนุญาตรายงานผลการดำเนินงานของกสทช.และสำนักงานกสทช.แต่โดยสังเขปเพียงเท่านี้ ทั้งนี้ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านว่า หากมีประเด็นคำถามหรือข้อเสนอแนะต่างๆ กับผมและผู้บริหารสำนักงานกสทช.พร้อมที่จะชี้แจงและตอบคำถามรวมทั้งจะได้นำข้อคิดเห็นอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งไปปรับปรุงและการพัฒนาดำเนินงานของกสทช.และสำนักงานกสทช.ต่อไปขอกราบขอบคุณครับ